สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการตั้งค่า CPU นะครับ ให้มันตอนเล่นเกมให้มันดีขึ้นนะครับ เอาง่ายๆคือ set affinity คือเลือกเอาง่ายๆคือมันเลือกเกมนะครับ เลือกแอปพลิเคชันก็ได้อะส่วนหนึ่งก็คือเกมก็ถือเป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่ง ให้เจาะจง CPU ในการรันแอปพลิเคชันนั้น นะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้ง AMD แล้วก็ CPU Intel นะครับ แต่ว่าตัวอย่างที่ผมจะพูดถึงวันนี้ ก็จะเป็น CPU ของ AMD นะครับ โดยเฉพาะ CPU นะครับ คนที่ใช้ CPU X3D นะครับของ AMD ที่เป็นลักษณะเป็น 2 CCD คอม2 Compute นะครับ2 core ประมวลผลนะครับ เช่น 7,000 9,000 เช่น 7,000 ก็คือ 7950 7900 X3D นะครับ8แต่ตัว X3D 9,000 ยังไม่มา คืองี้ก่อนเดี๋ยวคนจะงงนะครับ คือ AMD เนี่ยครับ การออกแบบของเขาอะ CPU เนี่ย สำหรับบนเดสก์ท็อปนะครับ มันจะเป็นหลักอย่างนี้ก็คือ 7,000 9,000 มันจะมี 3 ชิป ก็คือ 2 ข้างบนเนี่ยเขาเรียกชิป CCD หรือ Compute Complex Die ก็คือ core ประมวลผลนะ CCD ก็มี CCD 1 กับ CCD 2 นะครับ ตัวตรงกลางเขาเรียกว่า IO die นะครับ หรือ IOD นี่แหละ IO die Input Output อ่ะ Input Output die พวกเชื่อมต่ออะไรต่างๆเอางี้ก่อนนะครับ ซึ่ง ถ้า Gen 7000 นะครับ ก็จะมี 7800 X3D ถูกไหมครับ ซึ่ง 8,000 7800 X3D เนี่ยจะมีแค่ 1 CCD เท่านั้น อันนี้จะไม่มี แล้วก็เขาจะ stack ตัวชิป X3D เนี่ยอยู่บน CCD นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็น7900 หรือ 7950 X3D ก็จะมี2 Compute อย่างนี้นะครับ แล้วก็ stack ตัว X3D Cache นะครับ อยู่บน core เดียวของ CCD ทีเนี้ย มันก็จะมีปัญหาก็คือ อ้าวทำไม เราถึงเห็นผล test ใช่ไหมครับทำไม 7800 X3D แม่งแรงจังเลยนะครับ เพราะว่า มันอย่างนี้ไงครับ มันมีแค่1 CCD แล้วก็ stack ไอตัว X3D stack อยู่บนนี้ เวลาWindows มันรันเรียกใช้ core CPU ในการรันเกม มันก็เรียกจากที่เดียว นะครับ แต่เราจะเห็นว่าทำไม 7900 X3D หรือ 7950 X3D ถึงรันเกม บางทีบางเกมก็เห็นผล บางเกมก็ไม่เห็นผล เมื่อเปรียบเทียบกับ 7800 X3D บางเกมแย่กว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไรก็คือ ผมจะบอกก็คือตัว X3D Cache นะครับ มัน stack อยู่บน CCD ตัวเดียว แต่อีกตัวหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ได้ stack ไง ทีนี้พอเวลาเรารันเกมอะครับ CPU มันก็แล้วแต่ Windows มันจะเลือกใช้ core ที่อยู่บน CCD 1 หรือ core CCD 2 จับพลัดจับผลู core Windows เนี่ย มันไปเลือก core ที่ ไปเลือก core CTD 2 ที่ไม่มี cache X3D รันอยู่ มันก็เลยทำให้ FPS ตก Run เกมได้ไม่ดีเท่าตัว 7800 X3D ที่แม่งรันตรงที่ CTD 1 อย่างเดียว พอเข้าใจไหมครับ นี่คือหลักการของมันว่าทำไม 7800 X3D Run เกมได้ดี 7950 X3D หรือ 7900 X3D หรือว่า 9,000 ในอนาคตเนี่ย มันจะเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยตัว Set Affinity เนี่ยจะมาช่วยแก้ปัญหานี้ แต่มันไม่ใช่ทางเดียวที่มันจะแก้ปัญหาได้นะครับ สมมติอนุโลมในกรณีคนใช้ CPU 7900 X3D มี 2 CTD ทางเดียวที่เขาแก้ก็คือเขาอาจจะไปปิด CTD 2 ที่มันไม่มี cache stack อยู่ ก็เหลือ 8 core 16 thread เพื่อให้ Run เกมคล้าย 7800 X3D พอจะเปิดใช้งาน core อื่นๆ ที่ไม่ได้เล่นเกมก็เปิด CTD 2 ขึ้นมา core ก็จะกลายเป็น 16 core 32 thread เหมือนเดิมนะครับ แต่บางคนก็อาจจะคิดว่า อ้าว กูซื้อ core 16 core CPU 16 core 32 thread มาทำไมวะเนี่ย แล้วก็ต้องมาปิดนะครับ ปิดเนี่ยมีหลายวิธี ปิดในตัว Radeon Software ปิดใน BIOS หรือว่า Ryzen Master อะไรแล้วแต่ละโปรแกรมก็ว่ากันไป แต่บางทีคนก็จะคิดไง กูซื้อมากูปิดทำไมวะ คุ้มทำไมวะเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ พอจะเห็นภาพทีนี้ขอก้าวไป 9,000 ซีรีส์หน่อย ก็คือ 7,000 9800 X3D นะครับ เขาจะแก้ก็คือ ย้ายตัว cache นะครับ ไปอยู่ข้างล่างตัวชิป CTD แทน แต่แทนชิปตัว 7,800 อ่ะ มันอยู่บนนี้ มันอยู่บนนี้ นี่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 เนี่ยคือ 7,000 ใช่ไหม7,900 เนี่ย ตัว cache อยู่ข้างบน CTD แต่ 9,000 ย้ายอยู่ข้างล่าง เพื่อแก้ปัญหาในการเปิดปรับ overclock การระบายความร้อนได้ เพราะว่าตัว 7,000 มันมีปัญหาความร้อนก็คือ มันอยู่ข้างบนนะครับ เจอความร้อนมีไหม้แล้วก็มีแรกๆ overclock ก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่า 9,000 จะแก้ปัญหานี้คือย้ายไปอยู่ข้างล่าง CTD ก็จะมีปรับโหมดเทอร์โบด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูวันที่ 7 นี้จะชัดเจนมากขึ้น แต่เราไม่รู้ว่า 9 ตัว 9,000 9900 X3D กับ 9 9950 X3D นะครับ ซึ่งมี 2 CTD core ประมวลผลเนี่ย จะมีการเซอร์ไพรส์ stack ตัว cache X3D ทั้ง 2 CTD เพิ่มมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งตัว 9 ตัวซีรีส์ 9900 X3D กับ 9950 X3D เนี่ย จะออกประมาณต้นปีหน้านะครับ หน้างาน CES 2025 อ่ะ จบละ คนที่ฟังมาน่าจะพอเข้าใจหลักการแล้วว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้ก็ใช้กับ Intel ได้เหมือนกันนะครับ Intel ก็มี Core P Core E ใช่ไหมครับ เออ เราก็เซตใช้วิธี set affinity เนี่ย ให้รัน core อยู่เป็น Core P เป็น core หลักก็ได้ เดี๋ยวบางทีที่เขา test กันก็คือไปปิด Core E ใน BIOS ปิด Hyper Threading ด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ให้ Run เกมดีขึ้น แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ได้หมด แต่วันเนี้ยเป็นวิธี set affinity นะครับ เดี๋ยวจะสอนให้ฟัง อ่ะ จะเห็นภาพมากขึ้น นอกจาก cache แล้วนะครับ ผมใช้ CPU นี้คือ 9900X 3 9900X นะครับ จะมี 2 CCD ถูกไหมครับ ก็คือเนี่ย 12 core ว่าง่ายๆอ่ะ แล้วก็ปี thread รวมเป็น 24 thread ทีเนี้ย <coughs> ของผมจะเป็น 2 CCD CCD 1จะมีแค่ 6 core ถ้าคุณดูตัวนี้ Hardware Info นะครับ 6 core คือเนี้ย1 2 3 4 5 6 core 0ถึง core 5นะครับ คุณจะเห็นว่าประสิทธิภาพของ core หรือ die เนี่ย มันก็ไม่เท่ากันอีก อันนี้เหมือนในกรณี 9950X ก็จะเหมือนกันนะครับ core 1จะมี clock ที่สูงกว่าคุณภาพของชิปแล้วกันอะในการ boost clock ที่สูงเนี่ย core 1จะดีกว่า คุณเห็นไหมครับว่า maximum clock เนี่ย core แรกเนี่ยแม่งล่อไป 5.7 หมดเลย เนี่ยผมเปิดไว้สักพักหนึ่งแล้ว เนี่ยมีก็ล่อไปถึง 5.8 ก็มีเวลา boost อะเรียก boost single boost boost core แต่เจ้าตัว core 2 CD 2อีก6 core เห็นไหม6ถึง 11 เนี่ย max clock ที่มันทำได้คืออยู่ 5.5 กิกเอง อันนี้ก็เป็นจุดต่างเหมือนกันว่าในการ run เกมมันจะลักษณะเดียวที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ ถ้าเกมหรือแอปพลิเคชันมันไปดึง core CTD 2ในการประมวลผลเนี่ย FPS มันจะ drop ลง ทันไหม ไม่น่าเข้าใจยากนะ ผมว่าเข้าใจนะครับ ซึ่งปัญหาเนี้ยมันก็จะไปย้อนกลับไปที่ผมอธิบายไว้เมื่อกี้ แต่วันนี้ Set Affinity เนี่ย มันจะมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ใช่ในกรณีที่คนใช้ CPU ที่เป็น Ryzen หรือ 7,000 หรือ 9,000 ที่เป็น 1 CTD คุณไม่ต้องมาทำอย่างนี้ เพราะยังไงมันก็เลือกชิปฝั่ง CTD นั้นที่มันมีคุณภาพ clock สูงตัวแรกใช่ไหมครับ clock สูงอยู่แล้ว แล้วก็ cache stack อยู่บนนั้น แต่ในกรณีไอ้ตัวที่มี 2 CTD แล้วมี stack 3ตัว stack X3D อยู่แค่อันเดียวเนี่ย คุณต้องทำอันนี้ มันจะแก้เล่นเกมไม่ดีขึ้นนะครับ คือผมขอบ่นบ่นพูดไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่าจริงๆ key มันไม่มีอะไรเท่าไหร่ แต่ผมต้องอธิบายคุณจะได้เข้าใจทำยังไง ถามว่าทำยังไง set affinity บางคนไม่รู้นะครับ ก็คือ run เกมปกตินี่แหละครับ คุณไป run แอปอะไรมาก็ได้ run เกมเนี่ยสักเกมนึงแต่ผมจะไม่ run ให้ดูนะ พอคุณ run เกมใช่ไหมครับ คุณคลิกขวา Task Manager run ขึ้นมา มันก็จะมีเนี่ยแอปเราดันมาอยู่ คุณมาที่นี่ครับ มาที่ Detail มาที่ Detail อันนี้ สมมติผม run เกมอยู่ใช่ไหม สมมติ stream นี้เป็นเกมใช่ไหม หรือแอปพลิเคชันอะไรก็ตาม คุณต้องการตั้งค่าให้ CTD 1มัน run อยู่บนเกมนั้น หรือ core ที่มัน clock สูงกว่า เฮ้ย run เกมคุณจะ run แอปเนี้ย run อยู่บนอันนี้เท่านั้นเว้ย6 core นี้ หรือ8 core นี้แล้วแต่โมเดล ให้รันเท่านี้เท่านั้น หรือรันที่มันอยู่มี CTD ประมวลผลที่มันมี cache X3D stack อยู่ คุณก็เลือกเนี่ยครับ มา detail คลิกขวา นี่ครับ set affinity ตรงนี้ จริงๆ priority อ่ะ <coughs> ก็อาจจะมีส่วนเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่สาระสำคัญอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ามัน Windows มันฉลาดอยู่แล้ว แต่คุณจะมาเลือกเป็น High ก็ได้เวลา Run เกมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเสียเวลามากไป ไม่เห็นผล เพราะเวลาโปรแกรมไหนผมมองว่าโปรแกรมเขาเรียกอะไรอะ การจัดการ core thread ของ Windows มันก็ฉลาดพอสมควรอยู่แล้ว มันก็อัปเดตไปเรื่อยๆ เวลาแอปไหนใช้ CPU มากๆ มันก็จะให้ความสำคัญไปที่แอปนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่บอกเฉยๆ แต่ที่เราต้องเซตเองก็คือเนี่ยครับ set affinity พอกดไปใช่ไหมครับ ปุ๊บ ปึ้ง มันจะถามมาละอ่ะ which processor are allowed to run แอปนี้ .exe สมมติเป็นแอปเกมใช่ไหม core CPU ไหนที่จะให้ Run เกมนี้ เอาง่ายๆแล้วกันเนี่ย ตอนนี้มันติ๊ก all core อยู่ มันจะรวม thread เข้าไปด้วย ของผมมี 12 core 24 thread ใช่ไหม ไอผมบอกในกรณีถ้าผมสมมุติถ้าผมใช้เป็น 7900X3D นะครับ stack X3D cache จะอยู่แค่ core แรก CTD แรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ core แรกก็จะมีประสิทธิภาพตัว clock เนี่ยคุณภาพชิปสูงกว่า แน่นอนผมก็ต้องเซตตัวนี้ ให้รันอยู่บน core แรก 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ก็คือ CPU 0 ถึง 11 ก็คือ 6 core 12 thread ฝั่งที่อยู่บน CTD 1 ทีเนี้ยพอเรา Run เกมอะครับ มันก็จะเลือกใช้ CPU ฝั่งที่เป็นตัวที่เราเลือกไว้เท่านั้น CTD 1 เท่านั้น CPU CTD 2 ก็จะไม่ถูกนำมาใช้ ทีเนี้ยเกมมันก็จะรันดึงแค่ประสิทธิภาพตรงนี้ clock สูง มี X3D Cache อยู่บนนี้ Run เกมได้ดี เหมือน 7800 X3D ทุกอย่างทุกประการครับ ถ้าเราคลิกอย่างนี้ อย่างนี้อ่ะ เนี่ย ก็คลิกโอเคไปก็จบ คุณก็ Run เกมต่อปกติ นี่คือหลักการว่าคุณจะเข้าใจว่าแค่นี้แหละครับ Key ของคลิปมีแค่นี้เลย แต่มันต้องอธิบายไง คุณถึงจะเข้าใจนะครับ เท่านี้แหละครับ แล้วลองเทียบดู ไม่ว่าคุณจะเป็น CPU X3D หรือไม่นะครับ หรือว่าจะเป็น CPU Ryzen ธรรมดา คุณลองเทียบดูว่า Run benchmark เกมดูก็ได้ครับ ว่ามันเห็นผลจริงๆ แต่มันอาจจะเห็นผลนิดนึง ถ้าคนที่ไม่ใช่ CPU X3D นะ อาจจะเห็นผลจะไม่กี่เฟรม แต่มันเห็นผลอะมันขึ้นอยู่กับ clock ไง ถ้ามันเป็น X3D clock มันมีผลนะเห็นไหมเนี่ย คุณดูcharacteristic ก็ได้ current เห็นไหม ที่ผมอัดคลิปไปด้วยเนี่ย current ก็คือเนี่ย core CTD แรกวิ่งอยู่เนี่ย 5.7 5.7 5.7 ไอเนี่ยรัน 5.5 แล้วลงไป 2.7 ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือชิปหนึ่งอ่ะ CTD 1มันมีประสิทธิภาพดีกว่าครับ ถ้าเล่นเกม Run แอปอะไรอย่างนั้นนะมันก็จะมีเหตุมีผลตามที่ผมบอกไป ว่าทำไมมันดีกว่านะครับ ก็แค่นี้เอง คุณอาจจะเสียเวลาเซต Infinite Affinity นิดนึง เวลาคุณ Run เกม แต่คุณไม่ต้องไปปิด CPU ใน BIOS ไม่ต้องปิดอะไรนะครับ ก็ใช้ไปปกติ นิดนึงนะครับ ก็ใช้ CPU ได้คุ้มค่าแอป CPU CD2 มันก็ไปทำอย่างอื่นไป run background ไปเวลาคุณเล่นเกมก็ว่ากันไปนะครับ หลักการนี้ใช้ได้กับ CPU Intel เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เองครับ วันนี้คือ key นะครับของคลิปนี้ก็คือจะประมาณนี้ก็คือ set affinity ให้ CPU เลือกใช้แอปหรือเกมที่เราต้องการนะครับผมประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ